เพจดังเผยเบลล่า ราณีโสดและสวยมาก ล่าสุดมีพระเอกรุ่นน้องมาชอบ ต้องบอกเลยค่ะว่าโสดแล้วเนื้อหอมสุดๆเลยล่ะค่ะสำหรับนางเอกสาวเบลล่า ราณี หลังจากที่ออกมาให้สัมภาษณ์งานเปิดตัวพรีเซนเตอร์ อ๊อกคิวซอฟท์ ถึงหัวใจของเจ้าตัวตอนนี้ว่าถึงแม้ว่าจะไม่มีหวานใจ แต่เธอก็มีหนุ่มมาจีบไม่ขาด ล่าสุดทางเพจเจ๊มอยร้อยแปดก็ได้ออกมาเผยรายละเอียดในการสัมภาษณ์พร้อมทั้งทิ้งปมให้ชาวเน็ตได้ไปต่อยอดความคิดกันเล็กๆน้อยๆ โดยระบุว่า เรื่อง move on หรือยัง แม่นายบอกว่า เบลไม่มีเวลาอะ ไม่มีเวลาจริงๆมีคนพยายามเข้ามาจีบเราเยอะไหม ตอนนี้ไม่มีเวลาจริงๆ บางทีเบลก็ได้หยุดแค่เดือนละครั้ง เบลก็อยากจะเอาเวลาไปทำเล็บไปตัดผมไปดูแลตัวเองก่อน และเรื่องของคนตามจีบก็มีบ้าง บางทีก็เพื่อนของเพื่อนบ้าง บลาบลา และที่กูรู้มา มีพระเอกรุ่นน้องชอบแม่นายด้วย อ้อ หยอกหยอก แต่ที่อยากบอกแม่นายคือ อีพิมพ์เมียพี่หมื่น เอาละสิ พระเอกรุ่นน้องที่ชอบเบลล่าจะเป็นใครกันนะ ชาวเน็ตก็ต้องตามเผือกกันต่อไปแล้วล่ะจ้า และเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆอย่าลืมกดติดตามค่ะ